ด้วยสถานการณ์ของวัยรุ่นนะครับในปัจจุบัน ส่วนใหญ่นะครับ วัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยจะนำสิ่งที่เขาได้ดูนะครับจากสื่อนะเช่น TikTok Facebook นะครับ YouTube นะครับ มาลอกเลียนแบบโดยขาดนะครับวุฒิภาวะนะครับ และก็คำแนะนำนะครับจากครอบครัวนะครับ อันนี้ก็คือปัญหาของเยาวชนในปัจจุบันตอนนี้นะครับ สิ่งที่ยังขาดอยู่ของน้องๆเยาวชนในปัจจุบันหนึ่งก็คือโอกาสและก็เวที เพราะว่าเยาวชนเนี่ยก็คือเป็นช่วงวัยที่มีพละกำลังมีร่างกายที่แข็งแรง การให้โอกาสจากผู้ใหญ่และเรียนรู้จากผู้ใหญ่ จุดนี้ก็คือจุดสำคัญที่จะให้เยาวชนเนี่ยเกิดการพัฒนานะครับ เพื่อเติบโตและก็สร้างตัวเองนะครับให้เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่มีคุณภาพนะครับ ถ้าเรามองนะครับถ้าในศาสนาอิสลามนะครับ ดังมีอายะหนึ่งในกุรอานว่าวะลาตักรบุซซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตันวะซาอะซาบีลาใน3จังหวัดเนี่ยก็คือสิ่งที่จะทำให้ถูกหลักการก็คือต้องแต่งงานกันก่อนนะครับทำให้มันถูกหลักการศาสนา และก็การท้องการแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนหรือว่าผู้ชายกับผู้หญิง แต่มันคือเรื่องของคนทั้งครอบครัวทั้งวงตระกูลนะครับ เพราะอิสลามเนี่ยได้สั่งนะครับกับเหมือนผู้ชายที่จะเลือกผู้หญิงเนี่ยให้ดูหนึ่งนะครับคือดูความสวยของนางนะครับสองคือดูวงตระกูลของนางสามก็คือความรวยนะครับและก็สี่ก็คือศาสนา ซึ่งนะครับศาสนานบีบอกว่าใครที่เลือกศาสนาเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดทั้ง4ประการ และก็สมบูรณ์ตามเป้าหมายนะครับตามหลักการศาสนาอิสลามครับหลายคนนะครับกำลังมองว่าเยาวชนคือตัวปัญหาและก็เป็นจุดที่มีปัญหา แต่ไม่ได้มองว่าจุดหลายๆ จุดหลายๆ อย่างที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมีปัญหา เราไม่ได้มองจุดนี้การขาดคำแนะนำจากครอบครัว แนะนำจากครูบาอาจารย์ อันนี้ก็คือตัวองค์ประกอบต่างๆ ที่ให้เด็กเนี่ยอยากจะทำในสิ่งที่ผิดนะครับและก็เราจะแก้เนี่ยเราไม่ใช่แก้ที่ตัวเยาวชน เราต้องแก้คือทั้งสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษาและหลาย ๆ อย่างเนี่ยมาบูรณาการร่วมกันในการแก้ปัญหาจุดนี้ด้วยกันครับ